อดีต beta tester งั้นเหรอ อย่าเอาฉันคนนี้ไปรวมกับพวกอ่อนหัดแบบนั้นได้ไหม อย่าเข้าใจผิดไป เธอตรงนั้นก็แค่ทำตามคำสั่งฉันเท่านั้น เป็นแค่มือใหม่ธรรมดา 1,000 คนที่ถูกเลือกมาเป็น beta tester SAO น่ะ ส่วนมากเป็นมือใหม่ ไม่รู้แม้แต่วิธี up level เลย พวกนายตอนนี้ยังเก่งกว่าซะอีก
ว่าไงนะ
แต่ว่าฉันไม่เหมือนพวกนั้นหรอกนะ ฉันก็ไปถึงชั้นที่ไม่เคยมีใครขึ้นไปได้ ตอนช่วง beta test ที่รู้ skill ดาบของบอส นั่นก็เพราะสู้กับ monster ที่ชั้นบนๆมาเยอะยังไงล่ะ อย่างอื่นที่รู้ยังมีอีกเพียบ จนไม่ต้องพึ่งคนขายข้อมูลเลยล่ะ
อะไรเนี่ยแกนะแบบนี้มันไม่ใช่แค่ beta tester แล้ว นี่มันโกงชัดๆ cheater ชัดๆแล้วแบบนั้น
ใช่แล้ว cheater cheater ของ beta เลยเป็น beater ไง
โอ้ยไอพีเตอร์มาหลอกกันได้นะ
เร็วกว่าพวก beta tester คนอื่นอีกแล้วเนี่ย
ปีเตอร์สองโครเก็บข้อมูลไว้คนเดียว
เร็วจริงๆ
Beater ฟังดูดีเหมือนกันแฮะ ก็ได้ ฉันคือ beater จากนี้ไปอย่าไปรวมกับพวกอดีต tester นะ